คุณโยมเคยเห็นหางอึ่งไหม ก็ความรู้แค่หางอึ่งนะก็คือมันไม่มีเลย ก็แค่นั้นแหละ เป็นลักษณะนี้เนาะที่เราพูดถึงในพุทธศาสนา ในเรื่องการทำวัด สวดมนต์ เพื่อความสุขความเจริญ ของ พุทธศาสนา ไม่ใช่ความเจริญของตัวเอง อันดับแรกเนี่ยเพื่อเราทำเพื่อให้พุทธศาสนามีความเรียกว่าสืบทอดอายุ ให้มีความ เป็นหลักที่ถูกต้องจริงๆเราเนี่ย การที่คนเรานั้น จะแสวงหาชาติหาชาตินั่น <laughs> หาลาภหาชาติ หาลาภ นี่แหละคือการหาโชคหาลาภนั้นนะ มันเป็นความบังเอิญ นะที่จะพูดถึงเรื่องเนี่ย ความบังเอิญ นะเชื่อเรานี่ทดลองมาทุกอย่างแล้วนะเป็นความบังเอิญนะจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราเนี่ยจะได้ ในสิ่งที่เราต้องการเราต้อง ทำ เราก็ได้เงิน เราปฏิบัติศีล เรา ก็ได้ศีล ได้ศีลคือเรามีความ ปิติยินดีปรีดาเราไม่ได้เบียดเบียนฆ่าสัตว์เราไม่ได้ไปก็ไม่มาทำร้ายร่างกายการฟ้อง ร้องในคดี แพ่งหรือ คดีอาญาในคดีแล้วก็ สุราก็ไม่ได้ประพฤติผิด ทั้งเรื่องมีอะไร ทั้งเรื่อง ก็เพียงแค่นี้นะที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมันก็จะว่าประสบการณ์เราผ่านเราทดลองหมดนะ นี่แหละ แต่โดยส่วนมากโชคลาภ ที่มากกว่า เพราะตามหลักแล้วนั่นนะตามแนวทางความกุ้งจ้าคุณโยมลูกนอน ทำไม หน้าอยู่ในหน้าจอรูปโปหายเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะทั้งหมดทั้งมวล14 ล้านดวงใจ ก็คือลักษณะนี้แล้วเจริญสุขเจริญพรจ้าโยมป้าควร ปีตาย ก็นี่แหละก็ น่าจะเป็นค่าเวลาที่เราเนี่ย เราไปกินค่าเวลาของ คุณโยมหลายท่านเพราะว่า เราขึ้นช้าไปหน่อย มันตรงกันเรารู้อยู่ช่วงเวลา ทีนี้ก็มันเป็นเวลาที่เราจะต้องทำกิจของสงฆ์คือช่วงการกวาดตาด เนี่ย มันเป็นธรรมดาเวลาบางครั้งคาบเกี่ยว ตรงกัน อันนี้เราเข้าใจ อย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความคิดของคนแต่ละคน ว่า ต่างคนต่างคิดต่างแต่ถ้าเราทำแล้วเราทำแล้ว เรามีความสุขเราทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่น เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย นะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคาบเกี่ยวเวลาเราขึ้นไลฟ์ หรือการทำวัดสวดมนต์บางท่านอาจจะอยากจะเข้ามาแต่ มาชมย้อนหลังก็ได้ญาติธรรมทุกๆท่านนั่นแหละนะทั่วโลก นะ มาฟังมาชมไฮไลท์หรือจะมาชมเรื่องราวความรู้ในเรื่องสร้าง เรื่องการซ่อมสร้างบำรุงเสนาสนะ เนี่ยเราก็กำลังจะพิมพ์ซองกฐินก็เป็นสามัคคีธรรมดาไม่มีเจ้าภาพ ก็จะเอาเฉพาะชื่อ ของผู้นำ ของหมู่บ้านแค่นั้นเองแล้วก็ทางพระภิกษุก็ เราแล้วก็หลวงพ่อแล้วก็เจ้าคณะตำบล เป็นองค์ประธานแค่นั้นเอง โดยใช้ชื่อท่านเฉย ไม่ได้ไป อะไรมากมาย เราต้องทำการพิมพ์ซองล่วงหน้า อย่างน้อยๆ1 เดือนนะคุณโยมถ้างั้นเราแจกไม่ทัน นี่แหละคือการวางแผนการที่เราจะทำอะไรเนี่ยถึงจะไม่มีเจ้าภาพถึงจะไม่มีอะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องวางแผน ถ้ามีเจ้าภาพเขาก็ถ้าเป็นวัดดังๆวัดใหญ่ๆเขามีเจ้าภาพไปจองไว้แล้วอย่างเรานี่ ก็อย่างที่รู้ๆกัน ก็เป็นวัดเล็กๆนี่แหละ ก็ตามมีตามเกิดก็เหมือนกับพระที่อยู่วัดนี้ก็อย่างเช่นเราเนี่ยหรือหลวงพ่อนี่บางทีเราไม่มีเงินหรือปัจจัยแล้วก็นี่เราก็ไปขอหลวงพ่อ ไม่พ้นก็ขอเจริญพรจากโยมมา